It's my life. Lazy, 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 lazy.
เอาละฮะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในรายการ ประสบการณ์ชีวิตนะครับผมไม่ว่าจะเป็น เรื่องอุบัติเหตุเรื่องหลอนเรื่องเจออะไรมามากมายทั้งชีวิตนะฮะ ผมจะมาเล่าให้ทุกคนดูนะครับผมแต่หัวข้อที่ผมจะหยิบมาเล่าในวันนี้ มีเรื่องเรื่องหนึ่งที่ผมเกือบจะลืมมันไปแล้วแล้วก็ เกือบจะ คือแทบจำไม่ได้แล้วแล้วผมลองมาลึกฟื้นอีกทีตอนนี้ก็เริ่มจำได้แล้วว่าเหตุการณ์วันนั้นมันเป็นยังไงแต่ก่อนที่จะไปรับฟังก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับผมช่วยกันหน่อยนะมันไม่ได้เงินหรอกเนาะแต่ว่าช่วยกันก่อนนะ ผมพูดจริงๆนะคือมันยังไม่ได้เงินหรอกเว้ยก็ช่วยกันก่อนนะผมขออีกแค่แบบ 7,000 8,000 ซับเอง เอาให้ถึง 1,000 แล้วมึงไม่ต้องติดตามกูแล้วก็ได้เนาะเอาให้ถึง 1,000 แล้วแบบ หยุดแค่ 1,000 ตรงนั้นประมาณนั้นก็ได้นะก็ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับฟังกันได้เลยครับ หัวข้อนี้ หรือว่าเรื่องเรื่องนี้ก็คือ เด็กปริศนาในโรงเรียน เด็กปริศนาในโรงเรียนเราก็มักจะมีอยู่หลายโรงเรียนนะผมเรื่องลึกลับเรื่องแปลกๆเกี่ยวกับเด็กนักเรียนมั่งอะไรมั่งแต่ไอเรื่องที่ผมจะมาเล่านั้นก็คือเป็นเรื่องที่แบบ หลอนแล้วก็น่ากลัวแล้วขนลุกมากๆนะผมเพราะเป็นเรื่องที่เกิดในโรงเรียนเก่าผมด้วยนะ ตอนนั้นก็เป็นยุคตอนที่ผมยังอยู่ ประถมอยู่เลยนะผมอยู่ป.4 นะตอนนั้นก็หลายปีแล้วเนาะ ก็เกือบจะลืมไปแล้วนะฮะผมก็ หัวอาจจะมาแบบเม่งๆหน่อยนะแต่ว่าก็ ยักคอได้นะครับผม <laughs> เอามาเดี๋ยวผมจะมาเล่ากันเลยคือเรื่องราวในวันนั้นมันเกิดขึ้นตอนที่ผมกำลัง ในวันเข้าค่าย คือในวันเข้าค่ายก็คือ เราตัดตอนช่วงกลางวันออกไปได้เลยเพราะผมเข้าค่ายที่โรงเรียนถูกไหมถ้าเกิดใครอยู่ในกรุงเทพส่วนใหญ่มักจะเข้าค่ายที่โรงเรียนบ่อยอยู่แล้ว ผมเข้าค่ายที่โรงเรียนนะครับผมแล้ว พอ ทำอาหาร ก็คือแบบ เข้าด่านอะไรต่อไปเรื่อยๆนะครับผมเสร็จด่านนู้นด่านนี้จนถึงตอนเย็นเราก็มาทำอาหารเข้าครัวทำอาหารแล้วเราค่อยเอาไป กินแล้วก็ มื้อค่ำก็ค่อยกินอีกอะไรประมาณนี้นะครับผม แล้ว คือทุกคนน่าจะรู้ว่าเข้าค่ายมันจะต้องมีแสดงรอบกองไฟถูกไหม แสดงรอบกองไฟก็คือแบบ ก็แบบแสดงละครร้องเพลงหรือเต้นหรือว่าแบบมาอะไรต่างๆนานาก็ผมก็ต้อง ไปแสดงละคร รอบกองไฟที่โรงอาหารแต่ว่าผมถูกคัดเลือก กับเพื่อนมา10คนรวมผมด้วยนะก็คือ10คน ให้มาแต่งตัวเป็นชนเผ่าซูลู คือใครรู้จักชนเผ่าซูลูไหมที่เขาแบบ ที่เปิดเพลงซูลูอะไรพวกเนี้ยแล้วก็ไปเดินรอบกองไฟเปิดงานก่อนเปิดพิธีก่อนนะฮะผมนั่นแหละ อันนั้นแหละคือแบบผมต้องแต่งเป็นชนเผ่าซูลูแล้วคราวเนี้ย ไม่ว่าจะเสื้อ หรือว่าเสื้อกล้ามหรืออะไรผมต้องถอดไว้ที่ห้องโถงที่ตึกเรียนของผม ตึกเรียนนะฮะผมต้องเดี๋ยวตึกเรียนเราค่อยมาว่ากันเพราะตึกเรียนนี้สุดยอดที่สุดนะฮะผมก็ ตอนแรกก็ตอนที่ผมวิ่งไปก็คือถือไม้แต่งตัวเป็นแบบชนเผ่าชนอะไรพวกนี้ก็ ไปเดินรอบกองไฟนั่นแหละร้องเพลงซูลูเต้นอย่างงู้นอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ ไอ้นี่เหตุการณ์ก็ ดำเนินไปด้วยดีนะครับผมก็คือแบบเต้นซูลูเสร็จแต่ว่า ผมดันต้องกลับมาเอาเสื้อครับเพราะว่าผมต้องไปแสดงในรอบกองไฟอีกรอบนึงก็คือ ต้องใส่เสื้อด้วยนะผมกับเพื่อนทั้ง10คนนะเลยต้องกลับมาเอาเสื้อที่ห้องโถงที่ตึกนะครับผมแล้วตอนนั้นเป็นช่วงเวลาประมาณ 6 โมงกว่าๆก็คือ ทุกคนน่าจะรู้ว่าช่วงปลายปีนั้นมันมืดเร็วมากถูกไหมถ้าใครเข้าค่ายคือจะรู้ว่ามันมืดเร็วมากๆนะครับผม6 โมงกว่าคือแม่งแทบจะมืดแล้วแล้วคราวนั้นอ่ะผมไปมีแค่สปอตไลท์เปิดอยู่ดวงเดียวก็คือสปอตไลท์ตรงชั้น5เปิดแอ่งลงมาตรงหน้าตึก แค่นั้น ตอนที่ผมกลับไปเอาเสื้อคือทุกคนมันก็รีบวิ่งกลับไปแบบเฮฮาสนุกสนานแบบรีบวิ่งกลับไปแล้วก็วิ่งกลับไปโรงอาหารแบบใส่เสื้อแล้ววิ่งกลับใช่ไหมแต่ผมอะกำลังจะวิ่งกลับแล้วแต่ผมเห็นไอ้มอส คือไอ้มอสเนี่ยคนนี้ไอ้มอสที่มันแสดงด้วยคือมันตัวใหญ่ แล้วคราวเนี่ยมันไอ้นี่ครับผมมันเดินช้ามันวิ่งช้าคือเอาง่ายๆว่ามันหน่อมแนมประมาณนั้น คือเป็นเด็กแบบเด็กเรียนนะครับผมแต่ว่าต้องไปแสดงด้วยเพราะว่ามัน ตัวยักษ์กันเนาะ แต่ว่า พอผมกำลังวิ่งคือออกจากตึก คือออกจากห้องโถงมาแล้วแหละก็คือผมกำลังจะวิ่งไปโรงอาหารแล้วคราวเนี้ยผมหันไปอ่ะผมเห็นไอ้บอสอ่ะมันเพิ่งหยิบเสื้อมามันคือมันเพิ่งสวมเสร็จแล้วคราวนี้ผมเห็นมันอยู่คนเดียวผมก็เลยอ่ะ รอหน่อยละกัน ไหนๆก็ไม่ต้องรีบเพราะว่ากว่าห้องผมจะแสดงมันก็อีกนานนะผมมันก็ต้องแบบ อย่างงู้นอย่างนี้กันอีกเพราะว่าจากโรงอาหารจากตึกเรียนไปโรงอาหารมันก็ไม่ได้ไกลมากนะวิ่งเหยาะๆแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะครับผมก็ถือโอกาสรอไอ้มอสก็รีบแบบวิ่งแบบหน่อมแนมมาหาผมเลยก็คือแบบ วิ่งแบบเขาเรียกว่าอะไร น่ารักน่ารักมาหาผมอะประมาณนั้นอะคือแบบไปไปไปรีบไปอะไรประมาณนี้ แล้วตอนที่ระหว่างที่มอสมันวิ่งมาสายตาผมอะคือผมหันเข้าตึกเรียนใช่ไหม หันเข้าตึกเรียนเพราะว่าไอ้มอสมันกำลังวิ่งมาจากห้องโถงที่ตึกเรียนแล้วผมอะเผลอไปเหลือบเห็นบนชั้น5นะครับผมชั้น5ของตึก เหมือนมีลักษณะเหมือน เด็กนักเรียน ยืนค้ำไอ้นี่อยู่ค้ำกำแพงตรงตึกอยู่ เฮ้ยตอนแรกผมก็งงว่าเฮ้ย เวลา6 โมงกว่าจะค่ำอยู่แล้วจะ นี่มันเลยพิธีรอบกองไฟซูลูมาแล้ว แล้วทำไมถึงมีเด็กนักเรียนไปอยู่ตรงชั้น5อยู่ คือลักษณะที่ผมเห็นเป็นเด็กนักเรียนแน่นอนแต่ยังไม่ระบุเพศหรืออะไรทั้งนั้นนะครับผมโอ้ยขนลุกอะตอนนี้โอ้โหร้อนมากคือแบบ เป็นเรื่องที่แบบต้องย้อนกลับมาเล่านะครับผมก็ช่วยกันติดตามช่วยกันอะไรหน่อยนะอุตส่าห์กบความกลัวได้มากที่สุดนะครับผมก็ ตอนนั้นผมก็ยังไม่คิดอะไรว่า ตอนแรกผมก็คิดว่าแบบเป็นคุณครูหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยแต่ผมมาคิดดูดิ มันจะเป็นคุณครูได้ไงในเมื่อ ชั้น1ชั้น2ชั้น3ชั้น4ก็คือโรงเรียนอะคือมันจะมีรั้วกั้นใช่ไหมฮะแล้วถ้าบางโรงเรียนมีรั้วกั้นมันก็จะมีปูนยื่นออกมานิดนึงไว้วางกระถางต้นไม้หรือว่าอะไรพวกนี้ใช่ไหม แต่กรณีของชั้น5ครับผมมันมีรั้วก็จริงแต่ว่าอันนี้เป็นรั้วสมมติอันนี้เป็นรั้วตรงระเบียงใช่ไหมแต่ว่ายื่นออกมาตรงเนี้ยและตรงนี้มันเป็นกำแพงอีกครับมันเป็นกำแพงอีกเพราะว่าตรงด้านล่างตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบท่อน้ำให้ท่อมัน คือให้น้ำมันไหลลงใช่ไหมให้น้ำฝนอ่ะมันไหลลงจากหลังคาลงท่ออะไรพวกเนี้ยคืออันเนี้ยเป็นรั้วก็จริงก็คือชั้น1 2 3 4เนี่ยมันเป็นรั้วอย่างนี้แล้วมันก็จะมีปูนยื่นออกมาแค่นี้แล้วก็วางกระถางต้นไม้ใช่ไหมแต่กรณีของชั้น5คืออันนี้เป็นรั้ว อันนี้เป็นท่อระบายน้ำส่วนตรงนี้เป็นกำแพงขึ้นมาอีกทีซึ่งกำแพงสูงขนาดนี้มันไม่น่าจะมีคนไปยืนได้ ผมก็เริ่มแบบประหลาดใจไอ้มอสมันก็รีบวิ่งมาแล้วผมก็เลยแบบ ถือโอกาสแบบ ไปต่อเลยเนาะผมก็ ก็รีบวิ่งไปต่อไป เล่นละครไปอะไรต่อหลังจากนั้น พอถึงเวลา ได้เวลาประมาณ4 ทุ่มเราก็ต้องกินมื้อดึกเลยนะ เพราะเท่าที่ผมจำได้อะเหมือนผมจะแสดงก่อนแล้วค่อยกินจำได้ว่าตอนนั้นผมกินก๋วยเตี๋ยวกับเพื่อน ตอนนั้นผมก็นั่งกินกับไอ้มอสด้วย แล้วผมก็คุยกับไอ้มอสว่าไอ้มอสมึง ระหว่างมึงวิ่งมามึง มึงเคยสังเกตขึ้นไปบนชั้น5หรือเปล่าอะไรแบบนี้ มันก็บอกว่าไม่นะผมเพราะว่ามันก็วิ่งตามผมมาอย่างเดียวเนาะ ตอนแรกผมก็แบบแอบถามมันไปแหละว่าเฮ้ยมึงได้หันไปมองชั้น5หรือเปล่าอะไรพวกเนี้ยก็แบบถามมันขำๆ พอหลังจากนั้นพออะไรเสร็จ กินเสร็จตั้งแถวเสร็จก็คือ จะกลับนะครับผมก็คือได้เวลากลับตึกเรียนเพราะต้องนอนที่ตึกเรียน ต้องนอนที่ตึกเรียนนะฮะผมผู้หญิงนอนห้องภาษาอังกฤษด้านล่างคือชั้น1แล้วห้องผู้ชายนอนห้องประชุมชั้น5แล้วนอนบนชั้น5ด้วยแล้วคือเราก็ต้องขึ้นไปชั้น2ก่อนเพราะว่าสัมภาระทุกอย่างไม่ว่าจะหมอนเสื่อผ้าห่มอะไรคืออยู่ชั้น2ทุกคนเลยนะทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะผมก็ต้อง ขึ้นไปเอา คือส่วนของผู้หญิงก็มีเหมือนกันนะผู้หญิงมาเล่าให้ผมฟังแต่ของกรณีผู้หญิงขอพักไว้ก่อนนะครับผม เราจะเอากรณีของที่ผมเจอนะครับผมหลังจากนั้นผมก็แบกข้าวของเพื่อนทุกคนประมาณหลายร้อยคนนะฮะก็แบกข้าวของเตียง ผ้าห่มผ้าปูที่นอนอะไรพวกเนี้ยขึ้นชั้น5ไปห้องประชุมนะครับผม แล้วก็ คุณครูก็บอกว่าปูไหว้พระแล้วก็นอนนะครับผมเพราะว่าต้องตื่นประมาณตี 5กว่าๆนะต้องตื่นแล้วเช้ามืดเลยนะต้องตื่นคราวเนี้ยผมก็จะนอน ตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นไอ้มอสส่วนข้างๆเนี่ยก็จะเป็นเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่ากรนะครับผมซึ่งผมกับไอ้กรก็ สนิทกันอยู่นะครับผมเป็นเพื่อนสนิทกันอยู่แหละ แล้วผมก็ไหว้พระไหว้อะไรสวดมนต์ตามปกติผมก็นอนหลับปกตินะครับผม แล้วช่วงดึกดื่นนะครับผมเหมือนแบบรู้สึกตัวขึ้นมาแล้วผมเหมือนเห็น ไม่ได้เห็นดิแต่ผมได้ยินเสียงแบบ ใครเคยเล่นที่โรงเรียนไหมที่แบบจะชอบเดินลากเท้าอะ รองเท้ายางอะไรพวกเนี้ย รองเท้านันยางแล้วชอบเดินลากเท้าเอียดอัดเอียดอัดอะอย่างนั้นอะ ผมได้ยินอยู่หน้าห้องประชุมเลยครับชั้น5เหมือนมีคนเดินแบบเอียดอัดเอียดอัดอยู่ ขนลุก เฮ้ยช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจหน่อยนะครับผมโอเคเราจะมาเล่ากันต่อ ได้ยินเสียงเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตเสร็จปุ๊บ ก็ ตอนแรกผมก็นึกว่า ไอ้นี่เว้ยเป็นเพื่อนที่ ลงไปเข้าห้องน้ำแต่ผมก็มานึกดูอีกทีทำไมเพื่อน ต่อให้เพื่อนจะลงไปเข้าห้องน้ำแต่ทำไมเพื่อนลงไปคนเดียวเพราะว่าหน้าห้องมีเงาเป็นเด็ก คนเดียว ก็คือลงไปคนเดียวไม่พอนะแล้วทำไมมันต้องเดินเอียดอาร์ตแล้วเดินวนอยู่หน้าห้อง เกือบทั้งคืนเลย เดินวนอยู่หน้าห้องจนเพื่อนผมมากระซิบบอกว่า ใครมันมาเดินอยู่หน้าห้องวะผมก็แบบ เฮ้ยด้วยความที่ผมยังเด็กอะ่ะผมก็เลยแบบตอนนั้นก็เริ่มแบบน้ำตาซึมแล้วอะว่าเฮ้ย กูเห็นอะไรวะเนี่ยตั้งแต่วิ่งออกมาจากห้องโถงแล้วมองขึ้นไปอันนั้นมันคืออะไรแล้ว แบบ ที่เสียงเอียดอาร์ตแล้วเดินวนอยู่หน้าห้องมันคืออะไรกันแน่มัน เป็นคนหรือว่าเป็นอะไร แล้ว พอเขาเดินเสร็จ พอผมก็กำลังจะนอนแหละเสียงมันหายไปเลยครับก็คือเขาหายไปเลย หายไม่เจออีกเลยแล้วผมก็ ตื่นขึ้นมานะครับผมก็ตอนเช้าอ่ะเช้ามืดอ่ะแต่ว่าตอนนั้นคือเด็กมันลุกกันเยอะเนาะมันก็เดินออกมามันก็ไม่เป็นไรมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับมันก็เริ่มไม่ค่อยน่ากลัวแล้วล่ะ แล้วคราวนี้ มาผมจะมาเล่าของเพื่อนผู้หญิงกันต่อนะเพื่อนผู้หญิงมันมาเล่าให้ผมฟังว่าห้องภาษาอังกฤษที่มันนอนอ่ะมันไม่มีผ้าม่าน มันมีแต่กระจก พอมันไม่มีผ้าม่านอ่ะ ก็คือเพื่อนมันนอนอ่ะมันหันหน้าไปทางหน้าต่างก็คือทางแบบข้างๆห้องใช่ไหม แล้วคราวเนี้ยตรงต้นไม้อ่ะ มันเห็นว่ามีเด็กนักเรียนนั่งอยู่บนต้นไม้ มีเด็กนักเรียนนั่งอยู่ แล้วดึกดื่นขนาดนั้นใครแม่งจะไปนั่งถูกไหมซึ่งตอนนั้นผมก็ยังไม่เชื่อนะว่าแบบมึงมาพูดโกหกกูหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าผมลองไปฟังกับเพื่อนผู้หญิงคนอื่นๆซึ่งมัน ตรงกันหมดเลยลักษณะเดียวกันหมดเลย ซึ่ง คราวนี้ผมก็เลยคิดว่าถ้าเข้าค่ายที่โรงเรียนกูจะไม่เข้าอีกเลยเพราะว่า กูเจอมาเยอะขนาดนี้กูก็ ก็คงไม่กล้าเข้าแล้วล่ะนะแต่ว่าถ้าเกิดแบบ เข้าแบบ เอาง่ายๆว่าคือเข้าค่ายแต่ว่าเข้าวันเดียวอ่ะอันนั้นน่ะได้แต่ว่าถ้าต้องเข้าแล้วค้างคืนนั้นผมไม่กล้าแล้วเพราะว่าผมเต็มที่แล้วนะ เพราะว่าคือที่ผม คือเรื่องที่ผมเจอนี่คือแบบคือไม่ได้เอามาพูดเล่นหรือว่าแบบ คือไม่ได้แต่งขึ้นนะเพราะว่าเพื่อนผมก็เจอนะฮะผมเจอเหมือนกันได้ยินเหมือนกันแต่แค่มันเก็บทรงเก็บอาการนะครับผมแล้วมันก็ กบตานอนคุมโปบางคนก็คุมโปไม่อยากมองไม่อยากได้ยิน บางคนถึงขั้นเอาหมอนมาปิดหูปิดหัวตัวเองเลยนะครับผมก็ มาในนี่นะครับผมแล้วคือชั้น5ที่ผมนอนห้องประชุมไม่พอนะครับผม ห้องข้างๆก็เป็นห้องนาฏศิลป์ห้องวิทยาศาสตร์ ห้องโอ้ยต่างๆนานานะครับผมหลายอย่างเลยนะครับผมก็เลยคิดว่าถ้ามีการเข้าค่ายอีกผมก็เลยแบบ ก็ไม่น่าจะเอาละ <laughs> เนาะเข้าค่ายแล้วค้างคืนอะ <laughs> แต่พอผมได้ย้ายมาอยู่โรงเรียนใหม่มันก็ดีขึ้นนะครับผมแต่ว่า ถามว่าโรงเรียนใหม่มีไหมก็มีนะครับผมแต่ว่าไม่ใช่ตอนเข้าค่ายนะ เป็นตอนแบบธรรมดาเลยแต่ว่าอันนี้พูดถึงของโรงเรียนเก่าที่ผมเข้าค่ายนะครับผม อ่ะ part 2ก็คงไม่มีแล้วแหละเพราะกูเล่าจบหมดแล้ว อันนี้คือถือว่าผมย่อนะครับผมจริงๆมันมีแบบจุดเล็กๆน้อยๆมากกว่า จุดเล็กๆน้อยๆมันมีมากกว่านี้นะครับผมแต่ว่าซึ่งมันเป็นแค่จุดเล็กๆน้อยๆผมก็ไม่อยากมาเอาแบบ คือผมก็ไม่อยากมาเอามาพูดหมดนะผมก็เลยแบบอ่ะย่อนิดนึงให้มันสั้นลงนะผมเพราะจริงๆวันนั้นมันยาวมากๆนะครับผมแต่ส่วนใหญ่มันจะแบบจุดเล็กๆซะส่วนใหญ่นะที่เจอนะ อันเนี้ยแหละคือจุดที่หนักที่สุดนะที่แบบเจอแบบโอ้โห คือไม่คิดอะว่าจะเจออะไรขนาดนี้นะผมเข้าค่ายแบบแค่คืนเดียวครั้งแรกในชีวิตนะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ได้เล่ากันไปแล้วนะครับผมก็ประสบการณ์ชีวิตอยากให้ผมเล่าเกี่ยวกับอะไรก็บอกกันมาได้เลยนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ต้องเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ไปละบ๊ายบายครับ ขนลุกอ่ะ ถ้าเกิดใครฟังแล้วไม่กลัวบอกนะกูหาเรื่องหลอนๆมา เล่านะบ๊ายบายไปแล้วนะ